อันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดนะครับที่เอ่อเมืองไชยบุรีนะครับ ตลาดเช้านะครับ จะเห็นว่ามี ร้านขายของนะ ขายของเหมือนกับตลาด บ้านเรานะฮะตลาดสดนะครับ มี น้ำอัดลมมีสินค้าของไทย ทุกอย่างนะ สินค้าของไทยค่อนข้างครบ โทษครับ นะครับร่มก็มีขายนะครับ ตัวนี้อาจจะได้บรรยากาศไม่ค่อยครบถ้วนนะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ แล้วก็ไฟดับด้วย เหมือนจะว่าจะดับทั้งเมืองเลย นะครับ บริเวณนี้เป็นโซนตลาดสดนะครับ เงินนะยมปลาตัวเป็นลุ่มเลย <laughs> นำมาขาย
ปลาอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ปลาบึก นะ บึก ปลาบึกเหรอใช่เหรอ
อืม
เขาเขาเขาเรียกปลาอะไร นะ ปลาในเขาไหม
นี่บรรยากาศตลาดสดนะครับ ตลาดสดที่สดจริงๆ
ที่หนึ่ง
พันกีบ พันกีบ พันกีบไปสองเงินบาทพันกีบไปสองพันบาท
อืม
สองพันบาท
ซื้อพันหนึ่งนะซื้อพันสี่
ลองแม่ลองซื้อแม่ เป็นคนลาวไปไทยก็จะซื้อกันอย่างคือ คนไทยก็จะมาอยู่ตลาดก็จะรู้ตลอด นี่จะมีแห่งแห่งบนแห่งลา
อืม
แห่งบน ออกอาทิตย์หนึ่งออกสักเทื่อ เอาวันศุกร์ เอาวันศุกร์เอาวันอังคาร
อืมลอตเตอรี่ลาว
ไปตามไป
แล้วแล้วแล้ววันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร วันศุกร์ตรงกับเราปะ
ตรงแล้วอยู่แค่ลาวกับไทย ไทยกับลาวตรงตรงกันนี่
นึกว่าวันศุกร์คนละ คนคนละศุกร์กัน
เรา อันนี้มาเที่ยวอ่ะ
มาเที่ยวด้วยแล้วก็เอาสินค้ามา ขายในงานนี้เนี่ยงานอะไรนะ
<laughs> อะไรอะ
ไทยกับลาวอ่ะ
สานสัมพันธ์ไทยลาวอะไรอะตลาด
เออ
ตลาดจีนนะฮะ
เออสินค้าโอท็อป
เอออินโดจีน
ครับผม
เออเออ
ตลาดนัด ตลาดนัด
ตอนแรก
เป็น
เราเอินตลาดนัด
ตอนแรกเขาบอกว่าจะขายจะจัดที่ไอ้ตรงธนาคาร อืมตอนนี้เขาย้ายไป เพราะว่า
ดูจีน
ตลาดจีน
ทางนายกเขา มาเปิดเขื่อนหรือไงเนี่ย มาเปิดเขื่อน
ส่วนมากเขาเจ้าจะเปิดอยู่ธนาคารพงสุวรรณ
แล้วก็เลยย้ายไปตรงนี้
ย้าย
เออ
มามาเมื่อใด มามาจากเมือง
โอ้มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เดินดูอีกทีนึงนะฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
แรก
นะครับ
อ่าเป็นพวกเครื่องสำอาง